รายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม 2566 กศน.อำเภอกันตัง นางอุมาพร มโนภิรมย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกันตัง และบุคลากรกศน.อำเภอกันตัง ร่วมต้อนรับคณะกรรมการประเมินกศน.ตำบลอาดีพรีเมียมพลัส ณ กศน.ตำบลวังบน วันที่ 10 มีนาคม 2566 และวันที่ 31 มีนาคม 2566 ร่วมต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากต้นสังกัดในระดับอื่น ณ กศน.อำเภอกันตัง นางชาริ คงนคร และบุคลากรกศน.อำเภอกันตัง ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากกศน.อำเภอสิเกา โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 4-5 มีนาคม 2566 กศน.อำเภอกันตัง จัดสอบวัดผลประเมินผลปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โดยกศน.อำเภอกันตัง จัดสนามสอบ 2 สนาม คือ โรงเรียนกันตังพิทยาคร และโรงเรียนกันตังรัษฎาศึกษา โดยมีนักศึกษาเข้าสอบคิดเป็นร้อยละ 76.27 วันที่ 8 มีนาคม 2566 ตัวแทนนักศึกษานางสาวตัญชนก คงฤทธิ์ นักศึกษากศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนระดับกลุ่มอันดามัน ณ กศน.จังหวัดตรัง งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการจัดการศึกษาอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทำเกล็ดน้ำตาลจาก จำนวน 40 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 8 ถึง 27 มีนาคม 2566 ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่จากอำเภอกันตัง บ้านเลขที่ 141/4 หมู่ที่ 4 บ้านโต๊ะเมือง ตำบลบางหมาก อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง กิจกรรมจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตในวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม 2566 หลักสูตรขับขี่ปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจร ณ กศน.ตำบลกันตัง หลักสูตรรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ณ กศน.ตำบลควนตานี หลักสูตรพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ณ กศน.ตำบลย่านซื่อ วันที่ 17 ถึง 19 มีนาคม 2566 บุคลากรกศน.อำเภอกันตังร่วมมหกรรมการแข่งขันกีฬากศน.เกมครั้งที่ 6 ระดับประเทศ ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ขอบคุณครับ